สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge
สวัสดีครับ พบกับรายการ GreatBiker Talk อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทาง GPX Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการด้วยครับ เรามาอัปเดตเรื่องราวจากทาง GPX กันก่อนนะครับ รถของ GPX ที่กำลังมาแรงเอามากๆในตอนนี้ก็คือ GPX Demon GR 200R มาพร้อมฟังก์ชันจัดเต็มรอบคัน เครื่องยนต์เทคโนโลยีหัวฉีด GPX FI จากแบรนด์ Delphi นะครับ ประเทศอเมริกา มีเครื่องยนต์ขนาดอยู่ที่ 198 cc 4 จังหวะ เกียร์ 6 สปีด ให้แรงบิดสูงสุดถึง 17.2 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาที ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ โครงสร้างแบบเฟรมถัก Trellis Frame ระบบไฟ Full LED รอบคัน เรือนไมล์ Full Digital LED Meter พร้อมระบบ Setting นะครับแบบ Soft Touch Technology ดิสเบรกทางด้านหน้าและก็ด้านหลังโซ่คุณภาพจากแบรนด์สัญชาติญี่ปุ่น DID 428 แบบมี O-ring โช้คอัพด้านหน้าจะเป็นแบบ Upside Down หัวกลับนะครับ และก็โช้คอัพหลังคุณภาพระดับสากลจากแบรนด์ YSS ปรับ preload ได้ถึง 7 ระดับ ทำงานพร้อมระบบ multi-link นะครับ หรือว่ากระเดื่องทดแรงนั่นเอง ในราคาขายแนะนำเพียง 79,800 บาทเท่านั้น เพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็สามารถไปสัมผัสกับตัวเป็นๆได้ที่โชว์รูมของ GPX ใกล้บ้านได้เลยครับ เอาละครับ กลับเข้าสู่หัวข้อที่เราจะมา talk กันในครั้งนี้นะครับ เพื่อนๆน่าจะได้ติดตามข่าวนะครับ แล้วก็เห็นความเคลื่อนไหวของรถมอเตอร์ไซค์ค่าย Honda นะครับ ที่เปิดตัวในประเทศอินเดียอย่าง New CB 350 H'ness และก็ New CB 350 RS นะครับ ถึงแม้ว่าในตอนนี้เนี่ยมันจะทำตลาดในประเทศอินเดียเป็นหลัก แต่ก็มีกระแสที่ร้อนแรงและก็ฮือฮากันในประเทศไทยเรามาอย่างต่อเนื่อง เกี่ยวกับความสนใจที่มีต่อรถรุ่นนี้นะครับ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ายังคงมี biker เป็นจำนวนมากที่ยังชื่นชอบรถในสไตล์คลาสสิกแบบนี้อยู่ ซึ่งมันแตกต่างไปจากแนวทางการออกแบบของรถในตระกูล Neo Sports Cafe ที่ทำตลาดในบ้านเราตอนนี้อย่าง CB 150R หรือว่า CB 300R นะครับ ที่มันจะมาในแนวทางโมเดิร์นผสมผสานกับความคลาสสิกของไฟหน้าทรงกลม แต่กับตระกูล CB 350 นั้น การออกแบบแทบจะทุกส่วนจะอ้างอิงสไตล์แบบย้อนยุคเต็มๆ แต่มันก็ถือว่ามีความลงตัวเอามากๆในภาพรวมครับ ซึ่งทาง GreatBiker ขอบอกตรงนี้เลยนะครับ ว่างานนี้ได้ลุ้นกันเต็มตัวอย่างแน่นอนสำหรับการเปิดตัวรถทั้งสองรุ่นนี้ในประเทศไทยเรา สำหรับ New Honda CB 350 H'ness นั้นจะมาในแนว Naked Classic อย่างเต็มตัว ด้วยองค์ประกอบและก็การเดินเส้นสายต่างๆของตัวรถ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 148.39 cc 1 ลูกสูบนะครับ ระบายความร้อนด้วยอากาศ ให้แรงม้าสูงสุดที่ 20.8 bhp ที่ 5,500 รอบต่อนาที และก็แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 30 นิวตันเมตรที่ 3,000 รอบต่อนาที เน้นอัตราเร่งนะครับที่ยอดเยี่ยมในย่านความเร็วต้นถึงกลางนั่นเอง ในส่วนของแฮนด์รถนั้นจะเป็นแบบแฮนด์บาร์ทรงสูง ตำแหน่งที่พักเท้าของคนขี่จะตั้งฉากอยู่ตรงกลาง ไฟหน้าเป็นแบบทรงกลมนะครับ กระจกมองข้างทรงกลม พร้อมกับหน้าปัดทรงกลมนะครับ ตกแต่งด้วยโครเมียมทำให้ดูหรูหรามากขึ้น ท่อไอเสียโครเมียมสไตล์เรโทร ถังน้ำมันจะเป็นทรงคลาสสิก ไฟท้ายกับไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะเป็นทรงย้อนยุคเช่นเดียวกัน ส่วนทางหน้าระบบกันสะเทือนหน้านั้นจะเป็นแบบ telescopic ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบ twin โช้คคู่ เบรกเป็นแบบ ABS ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ดิสเบรกหน้าจะมีขนาด 310 มิลลิเมตรและด้านหลัง 240 มิลลิเมตรขับเคลื่อนด้วยเกียร์ 5 สปีดนะครับ และก็ยังมีฟีเจอร์อย่างระบบ HSTC ป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับ แชสซีจะเป็นแบบ Half Duplex Double Caster น้ำหนักตัวโดยรวมของรถรุ่นนี้จะอยู่ที่ 181 กิโลกรัม แล้วก็จะมีระบบเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนนะครับสำหรับการนำทางแล้วก็การควบคุมการเล่นเพลงได้ และอีกหนึ่งรุ่นนะครับก็คือ New Honda CB350 RS ซึ่งรุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าจะมีพื้นฐานเครื่องยนต์เดียวกันกับ New CB350 H'ness แต่ว่าจะมีดีไซน์โดยรวมที่ถือว่าทันสมัยกว่า มาพร้อมกับไฟท้าย LED ที่โฉบเฉี่ยวพร้อมกับไฟเลี้ยว LED ดีไซน์ใหม่ที่แตกต่างไปจากรุ่น CB350 H'ness นะครับ ทำให้ส่วนท้ายของตัวรถนั้นมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น รวมไปถึงชุดลายยางแบบใหม่ที่ไม่เพียงแต่ว่าให้ feeling ที่แตกต่างไปจากรุ่น CB350 H'ness ปกตินะครับ แต่ยังช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนที่ดีขึ้นด้วย และท่อไอเสียยังคงเป็นอีกองค์ประกอบนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากรุ่น H'ness ทำให้รถรุ่น CB350 RS คันนี้ดูจะมีความเป็นวัยรุ่นมากขึ้น นอกจากนั้นแล้วตัวเบาะรถเองยังมีการออกแบบใหม่ที่มีขนาดกระชับมากขึ้นนะครับแฮนด์บาร์แบบใหม่ที่ปรับตำแหน่งท่านั่งในการขับขี่ให้มีความสปอร์ตมากขึ้น ส่วนฟีเจอร์อื่นๆนั้นก็เรียกได้ว่าจัดมาเต็มเหมือนกับ New CB350 H'ness นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบ telescopic ด้านหลังแบบ twin โช้คคู่ เบรกแบบ ABS ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ดิสเบรกหน้าขนาด 310 มิลลิเมตรด้านหลัง 240 มิลลิเมตรขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ 5 สปีดเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์อย่างระบบ HSTC ป้องกันล้อหมุนฟรีก็มีมาให้ รวมไปถึงระบบเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนสำหรับการนำทางและก็การควบคุมการเล่นเพลงได้เช่นเดียวกันครับ มาติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดนะครับ ที่ดูเหมือนว่ามันจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆแล้วสำหรับตลาดในประเทศไทยเรา จะต้องมาดูกันว่ามันจะได้ใช้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิต หรือว่าจะเป็นการนำเข้าจากต่างประเทศ เพราะว่านอกจากอินเดียนะครับที่เป็นฐานการผลิตหลักในปัจจุบันแล้ว ทางญี่ปุ่นเองก็มีกระแสข่าวว่าจะมีการเปิดตัวรถในตระกูลนี้เร็วๆนี้เช่นกันนะครับ แต่อาจจะมีการเปลี่ยนชื่อรุ่นจาก CB350 มาเป็น GB350 350 Clubman นะครับ ตรงนี้ต้องมารอติดตามกันนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วในประเทศไทยเราจะมีการเปิดตัวกันจริง ๆ เมื่อไหร่นะครับ แล้วก็จะมีความเหมือนหรือว่าแตกต่างไปจากเวอร์ชั่นของอินเดียตรงนี้อย่างไร หากมีความคืบหน้าทางเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทาง GPX Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย GPX Dare to Challenge.